พอได้ยิ้มกันออกหน่อยนะครับหลังจากที่เข้ารกเข้าพงไปออกทะเลไปนะฮะเจ็บปวดจุกเสียดแน่นท้อง ล่าสุดครับลิเวอร์พูล คว้าชัยชนะได้แล้วนะครับบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมได้2-0ครับแล้วก็มีประเด็นให้พูดถึงเยอะมากทั้งการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นรวมถึงวิธีการเล่นที่มันเกิดขึ้น ในวันดีๆแบบนี้ครับต้อนรับเดือนธันวาคมนะฮะด้วยชัยชนะก็ชวนคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างในเกมนี้นะครับติดตามไปนี้พร้อมๆกันนะครับ ผมว่าอันดับแรกนะฮะพอเราได้เห็นรายชื่อออกมาเนี่ยแน่นอนล่ะ คนก็จะพูดถึงโอ้โห โมซาลาห์โดน drop นะครับอาจจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่ามันเคยเกิดขึ้น ในเรื่องราวนี้ มากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่ว่ามันเกิดขึ้นในวันที่โมพร้อมเล่นนะครับ ไม่เจ็บไม่แบนนะฮะและที่สำคัญคือนั่งยาวเลยครับไม่ได้มีโอกาส ลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งหลังหรือท้ายเกมอะไรต่างๆนั่นนะ แต่ทีมชนะได้ด้วยความสมดุลที่น่าสนใจครับ ตรงกลางเนี่ย คนที่ออกไปยืนด้านขวาแทนโมคือโดมินิกโซโบสไลนะครับแล้วก็มีโฟเดนเวียสเนี่ยคอยเชื่อมคอยขับเคลื่อนนะครับพร้อมมีแม็กลิสเตอร์มีกราเฟนแบกนะยืน เป็น backup อยู่ข้างหลัง โคดิกักโปนะยืนทางด้านซ้ายแล้วก็มีอเล็กซานเดอร์อิซักครับ เป็นคนนั้นตัวเป้า ผมว่า ในการขับเคลื่อนบอลนะครับแม้ว่าครึ่งแรกมันอาจจะ ยังไม่มีสกอร์นะฮะ แต่เราได้เห็นความไหลลื่นครับเราได้เห็นความไหลลื่นที่ดูแบบ ผมว่าคน อย่างเราเนาะนั่งดูบอลเนี่ยเอาแค่จังหวะการรับส่ง มันจะ มีความรู้สึกทันทีครับว่าเฮ้ยเกมนี้ มันดูแน่นมันดูเนียบมันดูปึกดีว่ะ กล้าเล่นกล้าเสี่ยงกล้ายัดโดยเฉพาะฟลอเรนเวียสเนี่ย อาจจะไม่ได้มีประตูแอสซิสต์หรือสถิติตัวเลขที่มันสวยหรูครับแต่ถ้า ใครได้ดูนะครับตลอด75นาทีที่เขาอยู่ในสนามเนี่ยผมว่าเราพูดได้เต็มปากเต็มคำได้ครับนี่คือหนึ่งในเกมที่เวียส ทำได้ดีที่สุดเลยครับตั้งแต่ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูล ในบทบาทของการเป็นจอมทัพด้วยเนี่ย เป็นศูนย์กลางในการขึ้นเกมรุก อยู่ทุกที่ เคลื่อนที่ตลอดเวลา รับส่งแก้ไขสถานการณ์ในช่วงที่มันแบบ อึดอัดตื้อๆตันๆเกมเคลื่อนจากกลางขึ้นมาหรือหลังจากหลังขึ้นมากลางหรือจากกลางขึ้นมาหน้าเนี่ย พอบอลมันตื้อๆต้องขวางไปขวางมาเนี่ยจะมีเวียสอยู่เสมอครับ ที่โผล่เข้ามาเพื่อมาเชื่อม เสร็จแล้วก็ไปต่อ เอาแค่ตรงนี้ครับ มันทำให้เกมมันไหลลื่น ผมชอบมากแล้วมันก็ดูมันง่ายเหลือเกิน สกิดแตะแปะ ไปเรื่อยๆครับ แต่ไอ้แค่ตรงนี้แหละที่มันทำให้ รูปเกมทุกอย่างมันดู มีความหวังมันมีโอกาส ซึ่งหลายๆครั้งเราก็เห็นใช่ไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นในแดน2ก็ตามลงมาเชื่อมเสร็จปุ๊บปลีกไป วิ่งตัวเปล่าไปรับอีกทีจ่ายให้เพื่อนหรือต่างๆนานาหรือในแดนสุดท้ายแดน3เข้าไปแบบ กล้ายัดกล้าเสี่ยงกล้าแทงกล้าเปิดแบบ ลูกได้เสีย ไอความรู้สึกตรงนี้แหละครับที่มัน ดูตื่นตาตื่นใจขึ้น จากหลายๆนัดที่ผ่านมานะ ผมเฮ้ย มันเล่นแล้วมันดูมีความหวังเว้ย มีหลากหลายโอกาสแหละที่มันเกิดขึ้นอิซักยิงตวัดยิงติดเซฟอิราราใช่ไหมฮะ หรือก่อนหน้านั้นมีแปรแบบข้ามคานออกไป หรือมี ช็อตของเวียสที่มีโอกาสด้วยเลาะต่อแตะต่อต่อยไปแล้วทำชิ่งในกรอบเขตโทษก็ได้แปรเน้นๆก็ยังติดเซฟอีก แต่สัญญาณมันมาครับ สัญญาณมันมา จนมาถึงครึ่งหลังเนี่ยนะครับแต่1ชั่วโมงแรกพอดี มันก็ทำได้จริงครับ แล้วก็เป็นการ เน้นพื้นที่เจาะแดนกลางตรงกลางเนี่ย ซึ่งก่อนหน้านี้ มันอึดอัดมากครับ แทงยัดยัดเข้าไปในกรอบเขตโทษ แปะเข้าไปใน พื้นที่สุดท้ายอะไรเงี้ย ประสิทธิภาพมันน้อยครับแต่เกมนี้เฮ้ยมันได้ปัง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 แล้วก็เริ่มจากเวียสเนี่ยนะครับที่แทงทะลุให้กับ โคดิกาโปตวัดเข้ามาแล้วอิซักก็ตั้งเท้ารอเลยครับ ไม่ได้ยิงแรงนะฮะแต่ว่าทิศทางนี่ 100% ครับ เบียดเสาแรกแบบ หมดจดมาก มันเป็นส่งสัญญาณแหละครับว่า ในราคาขนาดนี้นะฮะด้วยผลงานที่ประจักษ์ขนาดนี้ นะฮะ สม่ำเสมอกับนิโคเซอร์มาตลอด 2-3 ปีหลังเนี่ย คลาสของตัวจบสกอร์มันต้องแบบนี้ครับ มันต้องแบบนี้ คือก่อนหน้านี้มันก็หลากหลายปัจจัยอย่างที่เราทราบแหละ ปรับตัวจังหวะไม่ได้ความฟิตความมั่นใจอะไรก็ว่าไป แม้ทั้งเกมนี้กว่าจะมาถึงประตูที่ทำได้เนี่ย ก็อย่างที่ไล่กันไปใช่ไหมครึ่งแรกก็ตุ้มนู่น ออกไปไกลนู่นเลยนะฮะปั่นข้ามคานไปหรือจังหวะยิงจ่อๆก็โดนติดเซฟ มันค่อยๆเพิ่มเติมความเชื่อมั่น ความมั่นใจอ่ะจูนไปเรื่อยจูนไปเรื่อย จนกระทั่งมาจบสกอร์ได้โอ้โห ปลดล็อกเลยครับประตูแรกของอิซักในสีเสื้อของลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกนะ ซึ่งก็หวังว่ามันจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นแหละครับ อิซักก็บอกครับรอมานานนะ ไอ้ ประตูบานเนี้ยเมื่อไหร่มันจะโดนปลดล็อกสักทีเนี่ย ก็เป็นช่วงเวลาแห่งความแบบ โล่งอกนะครับทำได้สักทีหนึ่งแต่สิ่งสำคัญคือทีมชนะนั่นแหละครับ แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้น ของความยอดเยี่ยมต่อไป ซึ่งพอเกมมันมาแบบนี้เรื่อยๆครับ สัญญาณเนี่ยมันอยู่ในเชิงบวกอยู่แล้ว เวียสทำได้ดีนะอิซักปลดล็อกได้ นะครับหรือคนอื่น โจโกเมสอย่างเงี้ยอ่ะ ได้ลงเล่น ตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกครั้งแรกนะครับ กับตำแหน่งแบ็คขวาด้วยนะ ย้อนกลับไปครั้งล่าสุดเนี่ย ก็คือเดือนกันยายน 2023 ครับ ยาวนานมาก ยาวนานมากนะ2 ปีกว่า แต่เกมนี้นี่คือเนียนกริบเลยครับ ทั้งเกมรับเกมรุก ขึ้นลงแบบเป็นธรรมชาตินะครับไม่ต้องฝืนไม่ต้อง อึอะอึเอ๊ะยังไง นะครับ มีบางช่วงบางตอนเนี่ยผมว่าน่าจะ 3-4 ครั้งได้ที่โจโกเมสขึ้นมาแล้วได้ cross ได้เปิดจะ early cross จะ cut back อะไรก็ตามแต่ มันทำได้ครับทำได้ แล้วก็สุดท้ายก็มี assist ด้วยในช่วงทดเจ็บ ที่เปิดให้กับโคดี้ กักโปพักอกแล้วก็ตวัดยิงตุ้มเข้าไป ส่วนเกมรับก็มาตรฐานครับ ผมว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ย ก็คือการมีโซโบสไลอยู่ทางกลับขวาด้วยครับ โซโบช่วยเกมรับได้ดีมากนะครับคือมันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าเด่นชัดขนาดนั้น แต่ด้วยบทบาทการยืนตำแหน่งเนี่ยมันเลยทำให้ คู่เซนเตอร์หรือมิดฟิลด์ที่ต้องคอยมา cover เนี่ยไม่ต้องแบกภาระมากเป็นการ back to basic เล่นแบบ แบ็คขวากับปีกขวา โดยธรรมชาติแบบนั้น ขึ้นลงตามจังหวะสอดประสานกันอะไรก็ว่าไป มีช็อตหนึ่งที่โซโบแบบวิ่งถอยลงมา เพื่อทดแทนตำแหน่งของโจโกเมสแล้วก็สกัดได้ด้วย มันเอื้อกันครับมันเอื้อประโยชน์โดยรวม มันเลยทำให้ทีมนั้นดูค่อนข้างเสถียรขึ้น โคดี้ กักโปก็ยังเป็นหนึ่งคนที่ ได้รับความไว้วางใจต่อให้ เต็มไปด้วยคำวิพากษ์วิจารณ์เนาะผมว่า อาจจะมีแฟนๆลิเวอร์พูลหลายๆคนที่ ทางเดียวตลอดครับเดาได้ตลอดครับแต่ก็นั่นแหละครับมันก็เป็นจุดเด่นที่สุด ที่โคดี้ กักโปทำได้ แล้วบางเกมมันก็สำลิดผลแบบนี้แหละ2 ประตูในวันนี้ ทั้งยิงทั้งจ่าย สำหรับโคดี้ กักโป ไล่เลียงไปถึงคนอื่นครับเซนเตอร์วันนี้ก็ถือว่าเก็บงานได้ดีครับ อีบูฟานได ตลอดทั้งเกมเนี่ยเวสต์แฮมไม่มีโอกาสยิงตรงกรอบเลยนะครับอลิสันเบเกอร์เก็บ clean sheet ได้ ลูกใกล้เคียงที่สุดผมว่าน่าจะเป็นช่วงท้ายแหละที่ จอร์ดโบเว่นได้ปั่นโค้งในเท้าซ้ายแล้วมันข้ามคานไปอันนั้นอาจจะใกล้เคียงสุดแล้ว นะ ซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าเวสต์แฮมในฐานะเจ้าบ้านวันนี้เนี่ย ค่อนข้างจะต่ำมาตรฐาน มี หลากหลายเหตุการณ์ที่มันดูแบบ ส่งไม่ได้เลยเว้ยเช่น ในแนวรุกเนี่ย โบเว่นคาร์ลัมวิลสัน ก็ไม่ได้ สร้างความคุกคามอะไรมากมาย ซึ่งประกอบกับแนวรับของลิเวอร์พูลถือว่า สอบผ่านตามมาตรฐานด้วยนะครับกลับมาอยู่ในฟอร์มที่คือมันอาจจะไม่ถึงขั้นว่าโอ้โห เลิศเลอ perfect แต่ก่อนหน้านี้มันระส่ำระสายจริงๆครับตอนนี้แค่กลับมาแบบตั้งหลักได้ หรือลูคัสปาเกต้าอันนี้ยิ่งแบบหลุดไปเลยนะครับ หลายคนก็บอกโอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้นครับพี่ ถูกโยงไปถึงเรื่องแบบว่าก่อนหน้านี้เมื่อ2ปีก่อนนะครับ ที่มีประเด็นว่าถูกตั้งข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการพนันใช่ไหมซึ่งสุดท้ายแล้วมันหลุดพ้นไปแล้วนะครับ แต่ผู้คนก็ยังแบบจับไปเชื่อมโยงอีก เพราะ ทำไมมันพูดไม่หยุดเลยนะครับ คือโดนใบเหลือง นาทีที่83โดนใบเหลืองจากการไปโวยผู้ตัดสินนั่นแหละครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับ action นั่นเลยนะครับ พอโดนใบเหลืองเสร็จปุ๊บ ไปต่อครับโวยต่อพูดต่อไม่หยุดจนแบบ เหมือนไม่พอใจแค่ใบเหลือง จนสุดท้ายกรรมการก็เลยต้องชูใบเหลืองที่2ให้ ซึ่งถัดมาไม่ถึงนาที คือพูดอยู่อย่างนั้นน่ะ คือ มันเป็นการ แสดงออกแบบ อันนี้เราก็แอบสงสัยเหมือนกันนะว่า เฮ้ยไม่หยุดเลยว่ะ หรือยังไงมันคิดอะไรอยู่ณตอนนั้นเนี่ยนะครับ ซึ่งใบเหลืองที่2มันออกมาก็ไม่มีใครคัดค้านอะไร เพราะไม่หยุดจริงๆครับ ซึ่งก็ต้องไปคุยกันต่อแล้วครับ ถ้ามันจะมีประเด็นที่ถูกเชื่อมโยงว่าเอ๊ะ ทำไมเหมือนพูดจนแบบเหมือนอยากจะให้ตัวเองโดนใบแดงอะไรประมาณนั้น ก็ค่อยว่ากัน แต่ที่แน่พอเหลือ10คนเนี่ยกลับกลายว่าเอ๊ะทำไมดูเวสต์แฮมมันดูคุกคามขึ้นมาเนี่ยนิดๆนะครับ ระยะเวลาหนึ่งเนี่ย มี บางช่วงไอ้ลูกที่ จอร์จโบเว่นได้ปั่นโค้งก็เกิดขึ้นในช่วงประมาณนั้นแหละนะครับแต่สุดท้ายก็มา ปิดกล่องได้ครับ จากริกาโป ในช่วงทดเจ็บอย่างที่บอกกันโจโกเมส assist นะฮะโจรับจบวันนี้เด็ดมากนะครับเอาเข้าจริงก็เล่นดีทุกคนแหละนะครับในวันที่เก็บชัยชนะได้ในวันที่รักษา clean sheet ได้ไม่เสียประตูนะฮะไม่เปิดโอกาสให้กับคู่แข่งแบบสะเพร่าแบบซุ่มซ่ามนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ แฟนลิเวอร์พูลแบบ ขอแค่นี้ก่อนน่ะ คือมันไม่ได้ถึงขั้นว่ามันจะต้องไป กลับมาโชว์ฟอร์มเทพระดับโอ้โห world class อะไรขนาดนั้น แต่เกมนี้มันเหมือนเป็นแค่ จากล้มแล้วค่อยแบบ ลุกขึ้นมาปัดฝุ่นเสื้อผ้าให้มันดูแบบ มีทรงหน่อยเว้ย ยังพอมีลมหายใจกันหน่อย ผมว่ามันมาในช่วงเวลาที่ ถูกต้องแหละครับ เพราะถ้ามัน หนักหน่วงไปมากกว่านี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น กับสถานการณ์ที่มันวิกฤต คือถ้าคุณไม่จมไปเลย มันก็ต้องมีลมหายใจที่มันแบบ ต่อให้แบบ อะไรล่ะ ผะอืดผะอม หายใจแบบพังงาบพังงาบหรือก็ตามแต่ แต่สุดท้ายมันยังพอมีลมหายใจอยู่ ซึ่งเอาแค่ตรงเนี้ยผมว่าโอเคแล้ว โอเคแล้ว กลับมา คว้าชัยได้ หยุดช่วงเวลาที่มันเลวร้ายได้ คว้า3แต้มได้ ไม่เสียประตูเก็บคลีนชีทได้ โอเคแล้วโอเคแล้วครับ ซึ่งอาร์เน สล็อตก็บอกแบบนี้ครับ มันก็ เป็นเกมที่ทุกคนเล่นได้ดีครับเป็นเกมที่ทุกคนนั้นตอบสนองออกมา ปฏิกิริยาในช่วงเวลาที่มันยากลำบากแบบนี้เฮ้ยมันต้องช่วยกันแบบนี้แหละ แล้วมันก็บ่งบอกว่า ปฏิสัมพันธ์ภายในทีมเนี่ย มันยังเอากันอยู่นะ มันยังมีวันที่มันแบบ เอา สู้กันหน่อยเว้ย แล้วมันก็ทำได้อะ แต่สล็อตก็ยอมรับแล้วครับว่าเฮ้ยมันก็ยังไม่ถึงขั้นว่าหายห่วง โล่งอกปลอดโปร่งอะไรขนาดนั้นแต่อย่างน้อยเป็นสัญญาณในการตั้งหลักที่ดีครับ ยังมีลมหายใจอยู่เว้ย ยังไม่ตายนะ ส่วนเรื่องอื่นๆก็ชื่นชมหมดแล้วครับ อิซักทำได้ ไม่เคยสงสัยในคุณภาพของเขาอยู่แล้ว รอเพียงแค่ ช่วงเวลาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นที่ทำได้เสร็จปุ๊บขอให้ยืนระยะไปคนที่กระโปก็ยังเป็นคนสำคัญเหมือนเดิมนะฮะคนอื่นๆโจโกเมสยอดเยี่ยมโซโบทำได้ดีแม็กกากราฟเฟนแบก กลับมาแบบรักษาทรงของตัวเองได้ออกบอลอย่างมั่นใจ5หลา10หลา ถือว่าสอบผ่านที่เหลือก็แค่พอมันตั้งหลักได้ตั้งลำได้ อย่าเป๋อีกแล้วกัน ส่วนกรณีของโมซาลาห์อันเนี้ย หลายคนก็ให้ความสนใจเพราะอย่างที่บอกแล้วครับว่าไม่ได้ เจ็บไม่ได้ติดโทษแบน นั่งยาวด้วย ไม่มีโอกาสลงเล่นในฐานะตัวสำรองด้วยซ้ำไปนะครับ สล็อตก็บอกว่า10วันที่ผ่านมาเล่นไป4เกมนะ มันก็ต้องบริหารจัดการแหละนะครับแล้วทุกคนเขาก็เชื่อว่าคุณภาพของทีม มันสามารถทดแทนกันได้ แต่ยังไงก็ตามโมก็ยังเป็น คนสำคัญอยู่ดี แต่ถามว่าเฮ้ยแล้ววันพุธในเกมที่เจอซันแลนด์จะได้กลับมาไหม สล็อตบอกเดี๋ยวต้องรอดู มันเหมือน ผมว่ามันเป็นการส่งสัญญาณแหละครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันก็คือคุณภาพหรือความคาดหวัง จากทีมที่ ส่งไปถึงโมซาลาห์เนี่ย มันอาจจะลดระดับลง ด้วยวัยด้วยผลงานที่มันออกมาด้วยสภาพร่างกายหรืออะไรก็ตามแต่ มันมีปัจจัยเกี่ยวข้องเยอะแยะมากมาย แล้วมันก็เป็นหมุดหมายบอกว่าใช่ครับโมยังคงสำคัญต่อทีมเสมอครับ ไม่มีใครพรากคำว่าตำนานไปจากเขาได้ แต่ณสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ย ทีมต้องมาก่อนครับ ทีมต้องมาก่อน ผมว่าตรงจุดนี้ เราสามารถจินตนาการตามได้นะครับว่า มันเป็นหมุดหมายในการ เปลี่ยนถ่ายของยุคสมัย มันค่อยๆเริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างจริงจัง จากการตัดสินใจของเนสล็อต ไม่ได้หมายความว่า โมซาลาห์แตะต้องไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับแตะต้องได้ตัดสินใจได้ ขึ้นอยู่กับตัวเขาแล้วครับ ซึ่งผมก็หวังว่าคิงโมจะ เรียนรู้และเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบัน ว่า สุดท้ายแล้วครับสโมสรผลงานของทีม มันต้องมาก่อน ผลงานส่วนตัว ถ้าเขายืนหยัดรับมือกับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงได้อาจจะไม่ได้ลงเล่นทุกนัดนะ ไม่เหมือนสมัยก่อนละ แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่โมได้รับโอกาส ถ้าเขายังคง เป็นคนสำคัญของทีมได้สร้างความแตกต่าง เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้กับทีมได้ผมว่าตรงนั้นแหละ มันจะเป็นประโยชน์สูงสุดมากๆให้กับสโมสรลิเวอร์พูล หวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นครับ ส่วนโอกาสจะได้ลงเล่นมากน้อยแค่ไหนหรือจะโดน drop ยาวหรือเปล่า ก็ต้องรอดูครับ เอาเป็นว่า3แต้มสำคัญแล้วกันครับ ชัยชนะ1นัดมันอาจจะดูเล็กน้อยครับ กับสถานการณ์อื่นๆแต่สถานการณ์ตรงเนี้ยสำคัญมากสำคัญมากๆอย่างน้อยมันก็อย่างที่บอกแล้วครับ มันก็พอแบบ ตั้งหลักตั้งลำกันได้ มันยังไม่ถึงขั้นว่ารอดพ้นแล้วนะไอ้ช่วงวิกฤตเนี่ยผมว่ามันยังหรอกแต่ระยะเวลาจากเนี้ย สล็อตมีโอกาสแล้วครับที่จะ กอบกู้และกอบโกยความเชื่อมั่น ของคนกลับมา โปรแกรมจากนี้จนถึง ช่วงปลายปีนะครับ สองนัดถัดไปก็คือซันเดอร์แลนด์กับลีดส์ แล้วก็หลังจากนั้นก็ คือพูดง่ายๆมันอยู่ในข่ายแล้วกันครับอยู่ในข่ายที่จะสามารถคาดหวังได้ ขอแค่แบบอ่ะพอตั้งหลักได้ คุณอย่าคว่ำอีกแล้วกัน รักษาทรงไปเรื่อยอ่ะซันเดอร์แลนด์ลีดส์เอา2นัดนี้ก่อนก็ได้ คือวันพุธกับสุดสัปดาห์นะครับถ้ามันตั้งลำได้อาจชนะติดกันนะครับ 4-5 นัด6นัด ค่อยแบบ โล่งอกกันอย่างปลอดภัยจริงๆ แต่ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มครับ ส่วนบนตารางคะแนนมันอีก ค่อยว่ากันเลยครับ คือไอ้เรื่อง ลุ้นแชมป์เนี่ยอย่างที่เราคุยแหละ กับความพ่ายแพ้ไปแล้ว6เกมเนี่ยมันยากมากครับ ตามสถิติมาตรฐานทั่วไปมันยากจริงๆครับ แต่เรื่องของการบี้ไปถึง top four อ่ะ ถ้ามันตั้งหลับแบบนี้ได้เร็วนะ แล้วก็ชนะแบบกลับมาชนะเนี่ย 4-5 นัด 6 นัดติดเนี่ย ช่องว่างมันก็ไม่ได้ เกินเอื้อมอ่ะมันยังพอคาดหวังได้ เอาค่อยๆไปทีละนัดก่อนครับ แล้วก็ ค่อยมา นับนิ้วกันดู ผมว่าหลังปีใหม่อ่ะพอได้ เห็นหน้าเห็นหลังกันหน่อยว่าตอนนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลอยู่ตรงไหนแล้วสถานการณ์ของอาร์เน สล็อตยังคงปลอดภัย 100% หรือยังคงแบบ ยักแย่ยักยันยืนปากเหวอยู่เหมือนเดิมค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้ ถือว่า เป็นช่วงวันเวลาที่ดีครับ ชนะบ้างดิ มันจะ ย่ำแย่อะไรกันทุกนัดถูกป่ะ ชีวิตเรามันก็ต้องมีวันที่ ได้ยิ้มแย้มกันหน่อยนะครับ ขอให้เป็นการเริ่มต้นสัปดาห์ที่มีรอยยิ้มทุกคนแล้วกันครับสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลครับ แล้วคืนวันพุธลุ้นกันต่อเปิดบ้านเจอซันเดอร์แลนด์ส่วนเวลาเจอกันลีดส์ยูไนเต็ด ลุ้นกันต่อ ผ่านพ้นดูไปแบบซีรีส์แล้วกันเนาะทีละนัดทีละนัด ขอให้ไอ้บรรยากาศความรู้สึกตรงนี้มันอยู่กับทีม ได้นานที่สุดแล้วกันครับ โอเค เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่เริ่มต้นเดือนใหม่ ด้วย ความสุขมีรอยยิ้มนะครับ มีวันดีๆกับเขาบ้างนะครับ ขอให้เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ The Kop ทุกคนนะครับปลอดโปร่งแค่ไหนรู้สึกอย่างไรกับเกมนี้ครับที่บุกไปชนะเวสต์แฮมได้นะครับเดี๋ยวตามกดใจทุกเม้นเหมือนเดิมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอให้เป็นเดือนที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเราครับและเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ